ส่วนยอดขายพันธบัตรสีเขียวหรือว่า Green Bonds ครับมีการปรับตัวลงไปมากถึงร้อยละ สามสิบสอง ท่ามกลางความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นจากนโยบายจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาด้วยครับ สำนักข่าวรอยเตอร์สออกมารายงานนะครับบอกว่ายอดขายพันธบัตรสีเขียวหรือว่า Green Bonds ที่ออกโดยรัฐบาลธนาคารบริษัทต่างๆลดลงไปเกือบหนึ่งในสามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่ามกลางกระแสการย้อนกลับนโยบายด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในสหรัฐอเมริกาและในยุโรป ข้อมูลจากบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือ Fitch Ratings ก็มาระบุบอกว่าการออกพันธบัตรที่มีการระบุวัตถุประสงค์เพื่อความยั่งยืนโดยภาพรวมนั้นครอบคลุมไปถึงพันธบัตรด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาลรูปแบบอื่นๆด้วยลดลงไปร้อยละยี่สิบห้าเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้เหลือเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่น ล้านเหรียญสหรัฐโดยช่วงไตรมาสที่สองก็ถือว่าเป็นไตรมาสที่อ่อนแอที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ สำหรับพันธบัตรสีเขียวซึ่งเงินที่ได้นั้นจะนำไปใช้เฉพาะในโครงการด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่าภูมิอากาศนั้นลดลงไปเกือบ หนึ่งแสนล้านเหรียญสหรัฐหรือคิดเป็นร้อยละสามสิบสอง ขณะที่สัดส่วนของพันธบัตร ESG ทั้งหมดเมื่อเทียบกับตลาดทันพันธบัตรทั่วโลกนั้นลดลงไปอยู่ที่ร้อยละ สิบจุดสอง จากร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ด เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทีนี้การชะลอตัวดังกล่าวก็เกิดขึ้นในขณะที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาภายใต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถอนตัวจากความตกลงด้านความยั่งยืนระดับโลกหลายฉบับและยกเลิกมาตรฐานสิ่งแวดล้อมหลายประการ ขณะเดียวกันฝ่ายนโยบายของสหภาพยุโรปก็กำลังพิจารณาเจรจาเพื่อผ่อนคลายกฎการรายงานและความยั่งยืนของภาคธุรกิจสำหรับบริษัทส่วนใหญ่ในภูมิภาค ทางฟิชก็ระบุนะครับบอกว่าปัจจัยหลักที่มีผลต่อตลาดพันธบัตรกลุ่มนี้คือความไม่แน่นอนในการลงทุนด้านเงินทุนซึ่งเกิดจากความท้าทายทางเศรษฐกิจมหภาคและความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ แต่ว่าอย่างไรก็ตามความไม่แน่นอนอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับกฎระเบียบ ESG ทั้งจากการเลื่อนบังคับใช้และการย้อนกลับนโยบายในสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปอาจจะทำให้ผู้ออกพันธบัตรนั้นชะลอการออกตราสารจนกว่าจะเห็นความชัดเจนด้านกฎระเบียบนั่นเองครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ